สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการลบไฟล์ขยะหรือไฟล์ cache ใน YouTube นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือของเรา แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับแอปพลิเคชัน YouTube นะครับก่อนอื่นให้ไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็กดที่โลโก้ YouTube ค้างไว้ครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ไปที่ข้อมูลแอปครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่ล้างข้อมูลครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน Android เก่ากว่านี้นะครับ ก็จะ ต้อง มันจะมีขึ้นไฟล์ cache กับข้อมูลมือถือให้เลยนะครับ บางยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนผมเนาะแต่วิธีการเข้าจะเหมือนกันนะครับ ลองหาคำว่าล้างข้อมูลนะครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ จะมีล้างข้อมูลทั้งหมดล้าง cache นะครับ ในที่นี้ผมแนะนำให้ล้างแค่ไฟล์ cache ก่อนนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ที่จะเก็บข้อมูลให้ดูก่อน เขาจะบอกเลยว่าหน่วยความจำ cache ที่ผมเนี่ย ถ้าผมล้างไปผมจะได้พื้นที่กลับมาที่ 700 MB เลยค่อนข้างจะเยอะ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูที่จะเก็บข้อมูลครับผม เห็นไหมครับ หน่วยความจำ cache ก็จะเป็น0ดังนั้น ไฟล์ขยะที่เป็น 700 MB นั้น ก็จะคืนพื้นที่กับมือถือของผม แล้วก็ทำให้ YouTube เสถียรขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านไม่ทราบนะครับ บางครั้งใช้ YouTube ไปนาน ๆ นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ YouTube จะ บางทีก็จะเด้งออกมั่ง กระตุกมั่งนะครับ เกิดจาก เจ้าตัวนี้แหละครับ ไฟล์ cache หรือเขาเรียกอีกอย่างว่าไฟล์ขยะ การลบไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะหายนะครับ อันนี้เป็นแค่ไฟล์ขยะแค่นั้น ข้อมูลจะอยู่ครบนะครับ เพียงแค่นี้เองครับ คุณผู้ชมก็จะได้พื้นที่แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับแอปพลิเคชัน YouTube ด้วยนะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาบอกเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะครับ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ